สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านของเรามีสินค้าใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจะเป็นโซฟานะคะ โซฟาตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าโซฟาคลาวด์เดียนะคะ ความกว้างของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนนะคะ ตัวนี้ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบโซฟาสองที่นั่งนะคะ ด้านข้างของเขาเนี่ยจะมีที่วางแก้วทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยนะคะ นอกจากจะมีที่วางแก้วแล้วเนี่ยยังมีช่องเก็บของนะคะ ทั้งสองด้านเลยนี่ค่ะ เปิดแบบนี้นะคะ ด้านในของเขาเนี่ยก็คือแบบเก็บของได้เยอะมาก อ้อลืมไปเลย ตัวนี้นะคะเป็นโซฟาขนมิงนะคะ ขนมิงของเขาเนี่ยคือระบายอากาศได้ดีนะคะ ในหนึ่งชุดเนี่ยก็จะมีหมอนอิงใบยาวสองใบนะคะ ส่วน หมอนตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบหมอนอิงที่แบบติดกับตัวโซฟาเลยนะคะ นอกจากจะเป็นแบบโซฟานั่งแบบนี้แล้วเนี่ย ตัวนี้เนี่ยยังเป็นแบบโซฟาเบดด้วยนะคะ วิธีปรับของเขาเนี่ยนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ดึงออกมา แล้วก็แบบนี้นะคะ นี่วิธีปรับของเขาแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถแบบวางขาได้เลยนะคะ เป็นแบบเตียงได้ด้วย นอกจากนี้ยังไม่พอนะคะ ฟังก์ชันของเขาเนี่ยยังสามารถปรับตรงหลังได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ วิธีปรับก็ง่ายมากๆ นี่เลย นี่นะคะ แบบนี้ก็คือแบบเป็นเตียงนอนได้แล้วนะคะ วิธีปรับของเขาเนี่ยก็ง่ายมากๆนะคะ ดีไซน์ของเขาเนี่ยทันสมัยด้วย อ๋อลืมบอกไปเลยค่ะ ตรงตัวหมอนด้านหลังของเขาเนี่ยสามารถถอดออกได้นะคะ ตัวนี้ ถอดออกได้ทั้งสองใบเลย สีของเขาเนี่ยก็มีหลายสีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบสีครีมขนมิงนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์สั่งซื้อเป็นเบอร์โทรเป็นไลน์ไว้หน้าวิดีโอนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ